คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
กราบสวัสดีครับมาพบกันแล้วกับช่อง ตี๋หิดติดปั่นนะผู้ชมนะ วันนี้มาอยู่กับ Slot Play เช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่ กับเกมในตำนานนะผู้ชมนะตำนานไม่มีใครเล่นเลยนะ แต่วันนี้พี่ตีจะมาเล่นนะผู้ชมนั่นก็คือ Leprechaun Riches นะครับหรือเกมภูตเขียวนั่นเองนะผู้ชม มหาสมบัติแห่งภูตเขียวนะผู้ชม <laughs> ภูตจิ๋วนะครับ เอาเราดูกันว่าวันนี้เป็นเกมที่ไม่มีใครอยากเล่นเลย นะครับดูซิว่าพี่ตีจะสามารถเล่นได้ไหมแล้วก็จะแตกไหมสำหรับ Slot to Play นะครับ Slot to Play เท่านั้นนะเกมอื่นพี่พี่ตีไม่รู้นะครับนี่อัตราการแตกก็น่าสนใจอยู่นะนะครับซื้อ free spin ไม่ได้ไม่มี combo ใน spin ปกติแล้วก็ มี combo มีตัวคูณตาม combo แค่ตอน เข้าสู่ scatter เท่านั้นนะครับ scatter ต้องการสี่อัน นะครับนี่เป็นเหมือนเอ่อ เป็นโพรงไม้นะครับใส่ทองแบบเมื่อกี้เนาะ เดี๋ยวดูกันว่าวันนี้พี่ตีจะยังไงนะครับเกมนี้พี่ตีไม่ค่อยได้เล่นนะผู้ชมนะเพราะว่าเป็นเป็นเกมที่ทุกคนไม่ค่อยเล่นนะครับเพราะว่า มีข่าวลือเนาะข่าวลือพี่ตีใช้คำว่าข่าวลือว่าแตกยากนะ ดูซิว่าจะแตกยากจริงหรือเปล่านะครับวันนี้ถ้าเล่นกับอ้าว เออ พี่ตีเพิ่งบอกไปว่าแตกยากแล้วผู้ชมมาแล้วครับผู้ชมนะสิบห้า free spin แรกของเราฮะไม่รู้ว่ามาเร็วคันนี้จะได้เยอะหรือเปล่าเดี๋ยวไปลุ้นไปเชียร์กันเลยครับผู้ชม โอ้มาเร็วมาก ใครบอกว่าแตกยากวะเนี่ยเดี๋ยวไปลากมาตบปากที <laughs> พี่ตีคือกดกันไปไม่ถึงห้า spin นะผู้ชมนะเอาเด็กแว้นมาอีกแล้วเด็กแว้นมาอีกแล้วหน้าโอ้โหหน้าเอาขวดขว้างจริงนะ <laughs> เด็กแว้นมาอีกนะ กำลังจะบอกว่าพี่ตีกดไปประมาณ ห้าถึงหก spin เท่านั้นแล้วแตกเลยนะผู้ชมไม่ต้องใช้ double touch ด้วย ใครบอกว่าแตกยากนี่ต้องต้องมา ต้องดูดีๆนะว่าเล่นเนี่ยของแท้ได้ป่ะนะครับถ้าของแท้แบบ Slot to Play เนี่ยรับรองว่าแตกง่ายแน่นอนทุกเกมเหมือนกันแน่นอนไม่มีการเซตค่าให้เกมไหนยากเกมไหนง่ายแน่นอนนะครับ เฮ้ยรางวัลก็โตมาเลยดอกนี้เท่าไหร่ว่ามา โอ้ปาเข้าไปแปดร้อย เก้าร้อยเรียบร้อยระดับ mega win นะพันสองเลย เอาละไปต่อฮะ โอ้แตกง่ายอยู่แตกง่ายแตกง่ายน่าเล่นรู้งี้เล่นตั้งนานแล้วผู้ชมพี่ตีไม่น่าเลื่อนผ่านเลยนะ แตกง่ายมากครับผู้ชมนะ โอ้ย combo สองเหวี่ยงเข้าไปตัวคูณจะเพิ่มขึ้นตาม combo นะครับไม่ไม่มี reset ด้วยนะ คูณแปดเหวี่ยงเข้าไป โอ้เยอะมากเยอะมากรางวัลมาแบบรัวๆเลยเกินคาดฮะ มาเร็วขนาดนี้แล้วเกินห้าร้อยเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะคุ้มแล้วนะ ยังไงต่อ ตอนนี้ก็คือปาเข้าไปคูณเท่าไหร่แล้วนะคูณสิบแล้วนะผู้ชม เลขแปด free spin ดูซิว่าจะได้เท่าไหร่ อ๋อไม่แตกไม่เป็นไรไปต่อ เอาไม่เข้าอีกแล้วอุ้ยเข้าหน่อยสิอุตส่าห์คูณสิบแล้วตัวเคมา เหวี่ยงเข้าไปเหวี่ยงเข้าไป มีต่อไหมเลขสิบเหวี่ยงเข้าไปคูณสิบเอ็ดแล้ว มีต่อไหม เอ้ยเนื่องจากมีต่อนะผู้ชมนะเหลืออีกห้า free spin นะท่านผู้ชมสิบห้า free spin นะดูซิว่าจะได้เท่าไหร่ อันนี้ไม่เข้า อีกสาม free spin อันนี้ก็ไม่เข้าอีกโอ้โห เข้าหน่อยเข้าหน่อยเข้าหน่อย เหวี่ยงเข้าไปเหวี่ยงเข้าไป ยังไงต่อ ยังไงต่อฮะ ตัว J เหวี่ยงเข้าไปอีกสามสิบเก้าบาท ยังไงเลขสิบเลขสิบมาหน่อยเออ เหวี่ยงเข้าไปอีกร้อยสี่สิบเจ็ด ตัว A มาตัว A มา เอ้ยตัว A ตัว K มาก่อนเหวี่ยงเข้าไปโอ้โหเดี๋ยวนี้พันแปดสิบเออดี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 และตัว A ไม่น้อยนะฮะตัว A มาเองเลยมาเองเลยไม่ต้องใครชวน มีต่อไหม ต่อหน่อยโอ้โหนึกว่าจะมีต่ออีกนะ รางวัลก็โตแล้วฮะดอกนี้เท่าไหร่ก็ไม่รู้เนี่ยโอ้โห combo โคตรยาวอ่ะ เป็นคูณสิบเจ็ดเข้าไปแล้วไม่กะวินมาเลยนะผู้ชมและถึงระดับซูเปอร์หรือเปล่า ถึงไหม เรียบร้อยระดับซูเปอร์ฮะโอ้โหผู้เขียวของเราแจกหนังจริง รอไปพันแปดแล้วพันเก้าสองพันหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะโอ้โห combo เดียวเท่านั้น ผมบอกเลยว่าเข้า scatter ทีหนึ่งนะบันเทิงเลยฮะหาแล้วจบแล้วสิบห้า free spin ได้เท่าไหร่ สี่พันสี่ร้อยสี่ บาทนะฮะกดรับมาไปเรียบร้อยเนาะแล้วไปต่อนะผู้ชมไม่จบแค่นี้แน่นอนนะครับเฮ้ยดูมาถึงตอนนี้พี่ตีลืมเลยนะผู้ชมฝากเตือนไว้สักเล็กน้อยนะคลิปวิดีโอนี้ครับจัดทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำมันตามนะเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ใหญ่คำแนะนำนะครับเข้ามาแล้วครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจให้ช่องตีปั่นของเรากันด้วยนะครับและอย่าดู คนเดียวเป็นอันขาดนะผู้ชมนะอย่าดูคนเดียวเป็นอันขาดนะครับ บอกเลยว่าให้ชวนคุณพ่อคุณแม่ครับชวนพี่ชวนน้องชวนลุงป้าน้าอานะครับเอามา นั่งดูด้วยกันนะครับเป็นกำลังใจให้กับพี่ตีนะครับดูช่องทางรวยไปด้วยกันครับผู้ชมบอกเลยว่าบันเทิงแน่นอนไม่เสียเวลาแน่นอนนะครับและทางที่ดีครับจะต้องจัดกับ Slot ตัวเพย์ครับแหล่งรวมความมันความบันเทิงนะครับ หลากหลายค่ายหลากหลายแนวนะครับครบจบในที่เดียวครับท่านผู้ชมบอกเลยว่า Slot2Play ของเราครับของแท้แน่นอนของจริงจากต่างประเทศครับดูดิเกมที่มีตำนานหรือมีข่าวลือว่าแตก ยากไม่แตกเลยเนี่ยพี่ตียังกดไปไม่กี่ครั้งยังแตกนะถ้าของแท้ของดีจากต่างประเทศไว้ใจได้เลยยังไงก็แตกนะครับ อืมมามาดิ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  ยังไงยังไง ยังไงฮะมีต่อนี้โอ้โหเหมือนเกือกม้าเลยอะไรก็ไม่รู้นะผู้ชมนะ ซ่อมหรือเปล่า <laughs> นี่ ยังไงฮะยังไง โอ้โห อยู่ในช่วงดึงกลับแน่เลยนะผู้ชม ดูซิว่าสี่พัน สี่พันของเราจะเหลือเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวพี่ตีจะลองกดต่ออีกสัก สองถึงสาม นาทีนะ ดูซิว่าจะมี double คะแนนขึ้นมาหรือเปล่านะครับ ถ้ามี double คะแนนขึ้นมาก็ถือว่าโอเคเลยนะผู้ชมนะสำหรับเกมเกมนี้นะครับ แต่ปกตินะครับ ถ้าแตกรางวัลใหญ่ในพี่ตีแนะนำทุกคลิปจริงๆนะผู้ชมทุกคลิปจริง ต้อง reset เกมนะครับ ออกไปนะครับ แล้วก็ login เข้ามาใหม่นะครับ ปัดทิ้งให้หมดแล้ว login เข้ามาใหม่นะครับ จะทำให้ท่านผู้ชมนั้นเริ่มต้นใหม่นะครับ ไม่ต้องมาอยู่กับ ช่วงดึงกลับของตัวเกมนะครับท่านผู้ชมนะพี่ตีขอฝากเตือนเอาไว้เลยนะครับสำหรับใครที่ตามพี่ตีมาเนาะ และใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ อย่าลืมเลยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจช่องตีในบัตรของเรากันเลยนะครับพี่ตีจะได้ แบบมีกำลังใจในการรีวิวเกมมันๆแบบนี้ให้ผู้ชมได้ดูกันนะครับ มีให้ดูกันทุกวันเลยนะครับท่านผู้ชมสามารถเข้ามาดูได้เลยครับ มาไหมอุ้ยโอ้โหขอเออฮอทดอกฮอทดอก ตัวเอ อุ้ยถังเบียร์มาก่อนถังเบียร์มา ตามด้วยตัวเอไหมขอตัวเอแถวแรกหน่อยโอ้โหไม่มาเฉยเลยท่านผู้ชม ยังไง ยังมีต่อ ยังมีต่ออีก ยังไม่หยุด ฉุดไม่อยู่แล้วตอนนี้ เอ้ยโอ้โหเริ่มมาแล้วนะถ้ามี scatter อีกรอบนี้บันเทิงนะท่านผู้ชม ขอขอไข่แตกสักดอกไหม เออถังเบียร์เป็นตัวฟรีตามด้วยฮอทดอกแน่นอนฮอทดอกมาฮอทดอกมาตัวเจ โอ้ตัวเจไม่มานะครับ นี่ scatter ก็เริ่มมาสองอันสามอันแล้วนะผู้ชมถ้ายื้อต่ออีกหน่อยนี้น่าจะน่าจะได้อีกสักดอกนะครับสำหรับ scatter ของเรา ก็ถือว่าแตกง่ายนะครับ ดูซิดูซิจะจบที่ไหนจะจบยังไงฮอทดอกมา ตามด้วย โอ้ยในมีตัว combo ต่อซะหน่อยนะตอนนี้คือพี่ตีพยายามแบบเล่นให้ดูนะว่าสามารถยื้อกลับมาได้หรือเปล่านะครับสามารถตีไข่แตกได้หรือเปล่า โดเจแถวสอง แถวสองไม่มาเลยวะมันเหมือนจะแตกแต่ก็ไม่แตกตลอดนะผู้ชม เลขสิบมา มีไหม อือตัว เอ มัน เปลี่ยนเป็นตัว เค เถอะขอร้องเลขสิบเฉยเลย เอ้าตัว คิว จะแตก <laughs> บันเทิงเลยดูไม่ทบแล้วตอนนี้ เลขสิบมา เฮ้ยเลขสิบมามาเยอะอยู่นะช่วงนี้ ยังไงต่อ คุยนึกว่าจะมีต่อนะครับท่านผู้ชม ถังเบี้ยโอ้ถังเบี้ยไม่มา ตัวเจมาฮะ ถังเบียร์หนึ่งดอกตัวเคหน่อยเออนี่แหละโอ้โหสิ่งที่รอคอยคืออันนี้แหละ เอ้ยนี่เหมาจอครับผู้ชมนี่ตีไข่แตกกันมาแล้วนี่ไงพี่ตีแก้ได้แล้วท่านผู้ชม โอ้ scatter โอ้ขาดไปอันเดียว scatter ได้มาหกร้อยยี่สิบแปดบาทนะฮะแล้ว scatter ขาดไปอันเดียวบันเทิงเลยนะผู้ชม ขออีกสักรอบที่เผื่อมีเผื่อได้นะผู้ชมนะเมื่อกี้อุตส่าห์แบบมาสามแล้วอะ มาไหมมาไหม โอ้โหน่าจะไม่มา น่าจะไม่มาผู้ชมนะ มาไหม โอ้ไม่มาเลยเหรอ โอเคซ่อมซ่อมมาแก้สถานการณ์หน่อย ถังเบียร์ถังเบียร์ไม่มี โอเคนะผู้ชมพอแค่นี้ดีกว่านะครับผู้ชมไปดูกำไรกันดีกว่านะครับผู้ชมนะวันนี้ได้กำไรมา สามพันเจ็ดร้อยห้า บาทนะผู้ชมนะถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับยังไงก็ขอฝากด้วยครับสำหรับ Leprechaun Riches เนาะหรือเกมพูดเขียวอันนี้ครับจากค่าย พี จี ครับ Slot Play ครับและช่องตีปั่นของเราครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ